นี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำนะคะ เป็นอาหารเช้าที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อีฟก็จะเอาต้นหอมนะคะ เอามาซอยเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็หั่นปอกเปลือก หัวผักกาดขาวนะคะ ก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อีฟจะทำกินในมื้อนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะใส่แพ็คแช่ฟรีซไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมสับหมูเลยค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่เราจะทำเกี๊ยวนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นไก่หรือว่ากุ้งก็ได้นะคะ ตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหมักหมูนะคะ ด้วยการ เอ่อ ใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวกลิ่นจะแรงเกินไปค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็นวดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ อันนี้คิด อีฟคิดว่ามันน้อยเกินไปนะคะ ก็เลยจะเติมซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็นวดทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากัน นวดจนหมูเกิดความเหนียวเป็นก้อนๆนะคะ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ค่ะ ในระหว่างที่หมักหมูทิ้งไว้นะคะ เราก็จะไปเตรียมน้ำซุปค่ะ ก็จะใส่ผงปรุงรสรสผักไปลงไปนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้รสอื่นได้นะคะ ตามด้วยหัวผักกาดขาวเมื่อกี้เลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราก็ต้มทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วเรามาทำเกี๊ยวกันค่ะ เออ มาห่อเกี๊ยวกันค่ะ <laughs> นี่นะคะ อิฟก็จะมีวิธีการห่อแค่ไม่กี่แบบนะคะ ทำเป็นอยู่แค่สองอย่างค่ะ เราก็จะใช้น้ำแตะ เอ่อ ขอบสองด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับมุมอีกด้านหนึ่งเข้าหากัน เพื่อให้มันติดกันนะคะ แล้วก็จะไปแตะน้ำมาจับจีบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รูปทรงมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะแตะน้ำไปลูบสองด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งมาปิดนะคะ แล้วก็แตะน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อมาจับจีบค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้รูปทรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะแตะน้ำรอบทุกด้านเลยค่ะ จากนั้นก็รวบทุกด้านให้เข้ากันตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะจับบีบแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูอีกรอบนะคะ เราอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ก็คือลูบน้ำทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็จับสองด้านมาชนกันก่อน แล้วอีกสองด้านฝั่งตรงข้ามกัน เราก็จับมาชนแบบนี้ แล้วก็รวบตรงกลางเช่นกันค่ะ ก็จะกลายเป็นถุงทองเหมือนกันค่ะโอเค เราได้เกี๊ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปต้มในน้ำซุปเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะชิมรสก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นนำเกี๊ยวลงไปต้มเลยค่ะ กะปริมาณเอานะคะว่าเราจะทานเยอะแค่ไหนนะคะ ที่เหลือถ้าไม่หมดในมื้อเดียว แนะนำให้ไปแช่ฟรีซแล้วเอามาทำกินในมื้อถัดไปได้ค่ะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวน้อยนะคะ ก็ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ
จะต้มเกี๊ยวทิ้งไว้ในน้ำเดือด ห้า นาทีนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ก็จะได้เกี๊ยวหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นโรยด้วยผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ